เป็นอาวุธยุคใหม่ที่บินเร็วกว่าเสียงตั้ง 5 เท่าหรือ Mach 5 ขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือประมาณ 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออาจจะเร็วกว่านั้นอีก
เร็วมากๆครับ
Hypersonic Glide Vehicle หรือ HGV กับอีกอันคือ Hypersonic Cruise Missile หรือ HCM มันต่างกันยังไงคะสองอันนี้
ครับ หลักๆ เลยคือวิธีเดินทางครับ ตัว HGV เนี่ยจะถูกส่งขึ้นไปสูงๆก่อน ด้วยจรวดนำส่ง เหมือนขีปนาวุธทั่วๆไปเลยครับ พอถึงจุดสูงสุดแล้ว ตัวยานหรือตัวหัวรบเนี่ยจะแยกตัวออกมา แล้วก็ร่อนกลับลงมาสู่เป้าหมาย ใช้ความเร็วไฮเปอร์โซนิกเนี่ยแหละครับ อาศัยหลักอากาศพลศาสตร์กับการควบคุมล้วนๆเลยครับ ไม่มีเครื่องยนต์ตอนร่อนนะครับ
อ๋อ คือร่อนลงมาเฉย
ใช่ครับ ตัวอย่างก็เช่น Avangard ของรัสเซีย หรือ DFZF ของจีนที่เคยมีข่าว
ๆ แล้ว HCM ล่ะคะ
ส่วน HCM นี่ต่างออกไปครับ หลังจากถูกส่งขึ้นไปด้วยจรวด หรือบางทีก็ปล่อยจากเครื่องบินเลย ตัวจรวด HCM เนี่ย มันจะมีเครื่องยนต์ของตัวเองทำงานตลอดการเดินทาง บินด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกในชั้นบรรยากาศ เครื่องยนต์ที่มักจะพูดถึงกันก็คือ Scramjet ครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่พิเศษมาก คือมันต้องอาศัยความเร็วเหนือเสียงของตัวจรวดเองเนี่ยในการอัดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์เพื่อจุดระเบิด
โห ฟังดูซับซ้อนจังค่ะ
ครับ ตัวอย่างก็มี BrahMos 2 ที่อินเดียพัฒนาร่วมกับรัสเซีย หรือของสหรัฐก็ AGM-183 ARRW
นั่นก็คือทั้งสองแบบเนี่ยเร็วมากๆเหมือนกัน แต่จุดที่ทำให้มันน่ากลัวจริง ๆ ก็คือความสามารถในการหลบหลีกใช่ไหมคะ เปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศได้ทำให้ระบบป้องกันแบบเดิมๆ ที่เคยรับมือกับขีปนาวุธที่วิถีมันโค้งๆ คาดเดาได้เนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว
ถูกต้องครับ จุดนี้สำคัญมาก เพราะวิถีโค้งแบบเดิมๆเนี่ยเราคำนวณได้ค่อนข้างแม่นยำว่ามันจะไปตกที่ไหน แต่พอเป็นไฮเปอร์โซนิกที่หลบหลีกได้ มันเหมือนกับว่าเป้าหมายเคลื่อนที่ตลอดเวลาทำให้การติดตามและสกัดกั้นเนี่ยยากขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ
แล้วความเร็วในระดับ Mach 5 ขึ้นไปนี่ มันไม่เจอปัญหาเรื่องความร้อนเหรอคะ เสียดสีกับอากาศขนาดนั้น
โอ้ เจอปัญหาใหญ่เลยครับ นี่คือความท้าทายอันดับต้น ๆ เลย การเสียดสีกับอากาศด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นนะครับทำให้พื้นผิวของตัวจรวด โดยเฉพาะส่วนหัวแหลมๆเนี่ย อุณหภูมิอาจจะพุ่งสูงถึง 2,000 หรือ 3,000 องศาเซลเซียสได้เลยครับ
2-3,000 องศานี่มันร้อนกว่าเตาหลอมเหล็กอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ร้อนจัดจริง ๆ
แล้วเขาใช้วัสดุอะไรทำคะเนี่ยถึงจะทนได้
ก็ต้องเป็นวัสดุพิเศษสุด ๆ ครับ ข้อมูลระบุว่าตรงผิวชั้นนอกที่ต้องรับความร้อนเต็ม ๆ เนี่ย อาจจะต้องใช้วัสดุผสมกลุ่มคาร์บอน อย่างคาร์บอนคาร์บอนคอมโพสิตหรือ Reinforced Carbon Carbon คล้าย ๆ กับที่ใช้ตรงแผ่นกันความร้อนของกระสวยอวกาศนะครับ
อ๋อ แบบนั้นเลย
หรืออาจจะเป็นพวกเซรามิกพิเศษ Ceramic Matrix Composites ส่วนโครงสร้างข้างในก็ต้องเบาแต่แข็งแรง พวกโลหะผสมอย่างไทเทเนียมอลลอยหรืออินโคเนลที่ใช้ในเครื่องยนต์เจ็ตก็มีใช้ครับ แล้วส่วนที่ร้อนสุดๆ จริง ๆ เช่น ปลายจมูก หรือชิ้นส่วนสำคัญในเครื่องยนต์ Scramjet เนี่ย อาจจะต้องไปถึงเซรามิกขั้นสูง อย่างพวกซิโคเนียมไดโบไรด์หรือฮาฟเนียมคาร์ไบด์ที่ทนได้เกือบ 4,000 องศาเลยทีเดียว
โห ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของวัสดุศาสตร์ขั้นสุดยอดจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ความท้าทายคือต้องหาสมดุลให้เจอ คือวัสดุต้องเบาพอที่จะไม่เป็นภาระ แต่ก็ต้องแข็งแกร่งพอที่จะทนทั้งความร้อนมหาศาล ทั้งแรงกดอากาศมหาศาล โดยที่มันไม่ละลาย ไม่แตก หรือไม่เสียรูปไปซะก่อน และที่สำคัญคือต้องปกป้องระบบนำทางระบบควบคุมข้างใน ให้ทำงานได้ปกติด้วย ภายใต้สภาวะที่มันโหดร้ายขนาดนั้น
สุดยอดเลยค่ะ แล้วพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนความเร็วระดับนี้ล่ะคะ มาจากไหน ใช้เชื้อเพลิงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็จะมี 2 ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกคือจรวดส่งหรือ booster ที่ใช้เร่งความเร็วในช่วงแรก อันนี้ก็อาจจะใช้เชื้อเพลิงแข็ง เหมือนจรวดทั่วไปที่ให้แรงขับสูง สูง จุดติดง่าย หรืออาจจะเป็นเชื้อเพลิงเหลวที่ควบคุมการเผาไหม้ได้ดีกว่า
ค่ะ
ส่วนที่ 2 คือเครื่องยนต์ของตัว HGV เอง อย่าง Scramjet ที่ทำงานตอนบินด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิกแล้ว อันนี้ต้องใช้เชื้อเพลิงที่พิเศษหน่อย เพราะมันต้องเผาไหม้ได้เร็วมาก ในกระแสอากาศที่ไหลผ่านเครื่องยนต์ด้วยความเร็วเหนือเสียง ตัวเลือกหลักๆ ก็มีไฮโดรเจนเหลว อันนี้ให้พลังงานสูงมาก แต่ก็เก็บรักษายาก จัดการยาก หรืออาจจะเป็นเชื้อเพลิงเครื่องบินพิเศษ ประเภทแคโรซีน หรือ JP7 JP10 อะไรพวกนั้นที่จัดการง่ายกว่า
แล้ว HGV ที่ร่อนลงมาล่ะคะ ไม่ใช้เชื้อเพลิงเลย
ตอนร่อนไม่ใช้ครับ HGV อาศัยพลังงานจลน์ที่ได้มาจากจรวดส่ง กับพลังงานศักย์จากความสูงเริ่มต้นล้วนๆครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่มีอีกประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเชื้อเพลิงนะครับ โดยเฉพาะเชื้อเพลิงเหลว บางทีเขาไม่ได้ใช้แค่ให้พลังงานอย่างเดียว แต่ใช้ช่วยระบายความร้อนด้วย ที่เรียกว่า regenerative cooling
ระบายความร้อนด้วยเชื้อเพลิง ยังไงคะ
ก็คือเขาจะออกแบบให้เชื้อเพลิงเนี่ยไหลผ่านท่อเล็กๆ ที่พันอยู่รอบๆผนังส่วนที่ร้อนจัดของเครื่องยนต์ อย่างห้องเผาไหม้หรือหัวฉีด เชื้อเพลิงเหลวที่เย็นอยู่ ก็จะดูดซับความร้อนจากผนังเครื่องยนต์ออกไป ก่อนที่ตัวเชื้อเพลิงเองที่อุ่นขึ้นแล้วเนี่ยจะถูกฉีดเข้าไปเผาไหม้ในเครื่องยนต์อีกที
โอ้โห เหมือนใช้ประโยชน์ 2 ต่อเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการแก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้ฉลาดมากๆวิธีหนึ่งเลย
ฟังดูทั้งหมดแล้วนะคะจรวดไฮเปอร์โซนิกเนี่ยมันคือการรวมสุดยอดเทคโนโลยีแห่งยุคจริง ๆ ทั้งเรื่องความเร็วที่แบบเหลือเชื่อ การครอบคลุมที่พลิกแพลงหลบหลีกได้ แล้วก็เรื่องวัสดุศาสตร์ที่ต้องก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปเยอะมาก
ถูกต้องเลยครับ ความซับซ้อนทั้งในเชิงอากาศพลศาสตร์ การจัดการความร้อน วัสดุ ระบบนำทาง ระบบควบคุม ทุกอย่างมันต้องทำงานประสานกันภายใต้สภาวะที่รุนแรงมาก ๆ ทำให้การพัฒนาและก็การสร้างระบบป้องกันอาวุธชนิดนี้เนี่ยเป็นความท้าทายระดับสูงสุดเลยครับสำหรับทุกประเทศที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ แล้วนั่นก็นำเรามาสู่คำถามทิ้งท้ายที่น่าจะต้องขบคิดกันต่อยาวๆเลยนะคะ ในเมื่อเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกที่มันทั้งเร็วทั้งหลบหลีกเก่งขนาดนี้ทำให้การตรวจจับติดตามหรือจะสกัดกั้นเนี่ยมันยากขึ้นมากๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าสมดุลอำนาจของโลก แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพ ความมั่นคงของโลก ในอนาคตไปในทิศทางไหนกันแน่ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นใหญ่ที่น่าจับตามองมากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ